ในการขยายตลาดไปทั่วโลกของยานยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนนะครับก็ต้องบอกว่า Mexico เนี่ยได้กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญเป็นอย่างมากนะครับโดยตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ที่ใกล้กับสหรัฐอเมริการวมถึงข้อตกลงการค้าเสรีที่พวกเขามีอยู่กับทางฝั่งอเมริกาหรือแคนาดานะครับและต้นทุนแรงงานที่ต่ำกว่า Mexico จึงกลายเป็นฐานการผลิตที่ดึงดูดใจสำหรับบริษัทที่ต้องการเข้าถึงตลาดอเมริกาเหนือในปี สองพันยี่สิบสาม Mexico ได้กลายเป็นผู้นำเข้ารถยนต์ที่ผลิตในจีนรายใหญ่ที่สุดนะครับโดยมีมูลค่าการนำเข้าสูงถึง สี่พันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งมากกว่าการนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาเองที่มีมูลค่า สี่พันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Monday. Business Case Study.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Monday นะครับรายการที่จะมานำเสนอ Case Study ทางธุรกิจที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้มาคุยถึงอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องบอกว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของยานยนต์ไฟฟ้าเองการเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยไม่เพียงส่งผลกระทบต่อเทคโนโลยียานยนต์เท่านั้นนะครับแต่ว่ามันยังส่งผลกระทบต่อภูมิทัศน์ทางเศรษฐกิจและการเมืองระหว่างประเทศอีกด้วยนะครับ เมื่อย้อนกลับไปในปีที่ผ่านมาเนี่ยจีนก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าระดับโลกโดยผลิตยานยนต์ไฟฟ้ามากกว่าครึ่งหนึ่งของยอดขายทั่วโลกนะครับความสำเร็จนี้เนี่ยเป็นผลมาจากนโยบายการสนับสนุนจากรัฐบาลจีนรวมถึงเงินอุดหนุนและการลงทุนในเทคโนโลยีและโครงสร้างพื้นฐานนะครับนอกจากนี้ความต้องการภายในประเทศของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับมันเป็นแรงผลักดันที่สำคัญนะครับที่ทำให้อุตสาหกรรมนี้เนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดด อย่างไรก็ตามนะครับการเติบโตอย่างรวดเร็วนี้เองเนี่ยมันนำมาซึ่งความท้าทายใหม่ๆนะครับเพราะว่าเมื่อตลาดภายในประเทศจีนเริ่มอิ่มตัวบริษัทผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าของจีนจึงมองหาโอกาสในตลาดต่างประเทศ ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจีนได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้ส่งออกรถยนต์รายใหญ่ที่สุดของโลกนะครับแซงหน้าญี่ปุ่นที่ครองตำแหน่งนี้มาอย่างยาวนานโดยส่งออกรถยนต์ถึง สี่ล้านเก้าแสน คันนะครับซึ่งในจำนวนนี้เนี่ย หนึ่งล้านสองแสน คันเป็นรถยนต์ไฟฟ้า แน่นอนว่าในการขยายตลาดไปทั่วโลกเนี่ย Mexico ก็ได้กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะครับสำหรับบริษัทผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าของจีนเพราะด้วยตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิศาสตร์นะครับที่เรียกได้ว่าประชิดชายแดนสหรัฐอเมริกาเลยก็ว่าได้นะครับการตกลงการค้าเสรีที่มีอยู่ระหว่าง Mexico กับประเทศในแถบอเมริกาเหนือและต้นทุนแรงงานที่ต่ำกว่านะครับ Mexico เนี่ยจึงเป็นฐานการผลิตที่น่าดึงดูดใจสำหรับบริษัทที่ต้องการเข้าถึงตลาดอเมริกาเหนือ ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับ Mexico กลายเป็นผู้นำเข้ารถยนต์ที่ผลิตในจีนรายใหญ่ที่สุดนะครับ โดยมีมูลค่าการนำเข้าสูงถึง สี่พันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมากกว่าการนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาเองที่มีมูลค่า สี่พันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ และนอกจากนี้ หนึ่งในสิบ ของยานพาหนะที่ขายใน Mexico ในปีที่ผ่านมาเป็นผลิตภัณฑ์จากบริษัทในประเทศจีนนะครับ ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงการยอมรับอย่างรวดเร็วของผู้บริโภคชาว Mexico นะครับ ต่อยานยนต์ไฟฟ้าจากจีน แน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความได้เปรียบในด้านราคานะครับ ที่มันเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ยานยนต์ไฟฟ้าจากจีนเนี่ยได้รับความนิยมอย่างมากนะครับใน Mexico ตัวอย่างเช่น บี วาย ดี นะครับ ซึ่งเป็นคู่แข่งที่สำคัญของ Tesla ก็ได้เปิดตัวรุ่น Dolphin Mini นะครับในราคาเพียงประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมันต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของราคา Tesla รุ่นที่ถูกที่สุดซะด้วยซ้ำนะครับ ราคาที่จับต้องได้นี้เองนะครับที่ทำให้ผู้บริโภคชาว Mexico เนี่ยหันมาสนใจยานยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นนะครับแม้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังคงลังเลเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่นี้ก็ตามนะครับ ซึ่งนอกเหนือจาก Mexico เองนะครับยานยนต์ไฟฟ้าจากจีนเนี่ยก็มีการบุกตะลุยไปยังตลาดเกิดใหม่อื่นๆนะครับเช่นละตินอเมริกาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และตะวันออกกลางนะครับซึ่งแน่นอนว่าประเทศแถบนี้เนี่ยมีกฎระเบียบที่ยืดหยุ่นกว่านะครับและเปิดรับการลงทุนจากต่างประเทศมากกว่าตัวอย่างเช่นในประเทศบราซิลนะครับรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยก็ได้ให้การต้อนรับการลงทุนของ บี วาย ดี อย่างดีเยี่ยมมากๆนะครับในขณะที่ประเทศไทยเราเองนะครับก็กลายเป็นหนึ่งในฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่สำคัญของบริษัทจีนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วการเข้ามาของบริษัทยานยนต์ไฟฟ้าจากจีนในตลาดโลกเองเนี่ยมันก็สร้างทั้งโอกาสและความท้าทายให้กับอุตสาหกรรมนี้นะครับในแง่ของโอกาสเนี่ยการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นก็นำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีที่รวดเร็วขึ้นนะครับราคาที่ถูกลงและทางเลือกที่หลากหลายมากขึ้นสำหรับผู้บริโภค นอกจากนี้การลงทุนในประเทศต่างๆเนี่ยก็ยังสามารถสร้างงานและกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจในท้องถิ่นนั้นๆได้อีกด้วยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับความท้าทายก็มีอยู่ไม่น้อยเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะสำหรับผู้ผลิตยานยนต์รายเดิมในตลาดที่พัฒนาแล้วอย่างสหรัฐอเมริกาและยุโรปนะครับเพราะว่าการแข่งขันด้านราคาที่รุนแรงขึ้นเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อความสามารถในการทำกำไรและส่วนแบ่งการตลาดของบริษัทเหล่านี้ได้เช่นเดียวกันนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีความกังวลเกี่ยวกับความมั่นคงทางเศรษฐกิจและการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศซึ่งในสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยความกังวลเหล่านี้ก็นำไปสู่การใช้มาตรการทางการค้าต่างๆนะครับเช่นการเพิ่มภาษีนำเข้าสำหรับสินค้าจากจีน อย่างไรก็ตามนะครับมาตรการเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นเพียงการซื้อเวลาเพียงเท่านั้นนะครับเนื่องจากบริษัทจีนอาจหาทางเลี่ยงข้อจำกัดเหล่านี้นะครับโดยการตั้งฐานการผลิตในประเทศที่มีข้อตกลงการค้าเสรีกับสหรัฐอเมริกาเช่นใน Mexico หรือแคนาดานะครับข้อตกลงการค้า USMCA นะครับหรือว่า United States Mexico Canada Agreement เนี่ยซึ่งเป็นข้อตกลงที่สืบทอดมาจาก NAFTA นะครับเปิดโอกาสให้บริษัทต่างชาติเนี่ยสามารถเข้าถึงตลาดอเมริกาเหนือได้โดยมีภาษีน้อยมากๆนะครับหรือแทบจะไม่มีเลยหากสามารถพิสูจน์ได้ว่าใช้วัสดุส่วนใหญ่จากแหล่งในท้องถิ่นนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่านี่อาจจะเป็นช่องทางสำหรับบริษัทจีนนะครับในการเข้าสู่ตลาดสหรัฐอเมริกาในอนาคต ในขณะที่อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้ากำลังเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับนโยบายทางการค้าและการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยก็จะมีบทบาทสำคัญในการกำหนดอนาคตของอุตสาหกรรมนี้เช่นเดียวกันนะครับการทบทวนข้อตกลง USMCA ที่กำหนดไว้ในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับโดยผลลัพธ์เนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่าใครจะเป็นผู้นำการเจรจาจากทำเนียบขาวนะครับมันก็มีข่าวเช่นเดียวกันนะครับว่าบริษัทยานยนต์ไฟฟ้าจากจีนหลายแห่งก็เริ่มชะลอแผนการลงทุนใน Mexico เนื่องจากความตึงเครียดทางการเมืองระหว่างจีนและสหรัฐอเมริกาแม้แต่ บี วาย ดี นะครับซึ่งเป็นผู้นำในตลาดยานยนต์ไฟฟ้าของจีนก็ได้ประกาศถอยจากแผนการเข้าสู่ตลาดสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงความระมัดระวังของบริษัทจีนในการเผชิญหน้ากับความท้าทายทางการเมืองระหว่างประเทศเช่นเดียวกัน ก็ต้องบอกว่าในท้ายที่สุดเนี่ยการปฏิวัติยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่มาใหม่เพียงเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเศรษฐกิจและการเมืองระหว่างประเทศอีกด้วยนะครับการแข่งขันระหว่างจีนและประเทศตะวันตกในอุตสาหกรรมนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อภูมิทัศน์ทางเศรษฐกิจโลกในทศวรรษหน้าอย่างแน่นอนนะครับเหล่าผู้กำหนดนโยบายและผู้ผลิตยานยนต์ทั่วโลกเนี่ยก็จำเป็นต้องปรับตัวให้เข้ากับความท้าทายและโอกาสใหม่ๆที่เกิดขึ้นจากการปฏิวัติยานยนต์ไฟฟ้านี้นะครับมันต้องมีการสร้างสมดุลระหว่างการส่งเสริมนวัตกรรมการปกป้องอุตสาหกรรมภายในประเทศนะครับรวมถึงการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศซึ่งมันจะเป็นกุญแจสำคัญนะครับในการกำหนดทิศทางของอุตสาหกรรมนี้ในอนาคตซึ่งในท้ายที่สุดความสำเร็จของการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับความร่วมมือระหว่างประเทศนโยบายที่มีการ support นะครับรวมถึงการยอมรับของผู้บริโภคการสร้างสมดุลระหว่างการแข่งขันทางเศรษฐกิจและความร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมของโลกนะครับซึ่งมันจะเป็นความท้าทายสำคัญสำหรับผู้นำทั่วโลกในทศวรรษที่จะมาถึงในขณะที่เราก้าวเข้าสู่อนาคตที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเราก็ต้องตระหนักว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องแค่เพียงเทคโนโลยีเพียงเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันกำลังเปลี่ยนแปลงรูปแบบทางสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมในวงกว้างนะครับการเตรียมความพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนี้ก็จะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างอนาคตที่ยั่งยืนและเป็นธรรมสำหรับทุกๆฝ่ายนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมองไปข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้นในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นการขยายตัวของโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการชาร์จนะครับหรือแม้แต่การเกิดขึ้นของรูปแบบการเดินทางใหม่ๆซึ่งเราอาจจะยังนึกไม่ถึงในปัจจุบันนะครับการปฏิวัติยานยนต์ไฟฟ้าจึงไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีแต่เป็นโอกาสในการสร้างสรรค์อนาคตที่ดีกว่าสำหรับทุกคนบนโลกนี้ในอนาคตนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของโลกใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ